นี่ลุงมาตั้งกล้องลุงมาตั้งนี่ลุงมาตั้งนี่เดี๋ยวไปหากล้อง
ตั้งแต่สูตรน้ำแล้ว
เอาตัวนี้ออกนะตัวนี้ออก
มาอยู่แทนที่ลุงลุงมาอยู่ตรงนี้
ลุงเขาเออ
แล้ว
นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเลยหันหน้าไป
ใส่มา
เออนั่นน่ะป่ะป่ะป่ะคือลุงอยู่เพ่เพอกล้องอยู่ที่ลุง
ยังเหมาะเลยหมองนี่
ช่วยไฟหน่อยนี่ครับพี่เหน่งเอาพี่เหน่งเอาสักหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยพี่เหน่ง
อืมอร่อยมากเลยครับผม
ยังเลยยังยัง
พี่ไทยจะเล่นยังไงพี่ไทย
พันเลยพันหนูเอ้ย
โอ้กินบออกมาจากเทื่อ
สัญญาณเตือนนะครับ สัญญาณเตือนนู่นนี่
กินออกมาจากเทื่อ
มายืนบังกล้องอีก
บังอย่างเดียวครับ
แล้วดูนี่นะดูนี่
เนี่ยมันแซ่บมันกินเบิดแล้วเห็นอะไรเรือไว้แต่หนังมันโอ้
มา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 
โอ้ใส่แต่ใส่ใส่ตะเกียบทางเดียวกันกับตัวบิน
พี่ไทยกินยัง
ล็อกล็อกเอาไปล็อก
ตัวบินมาใส่เอาไปล็อกคือกันมันมา
กันเลื่อนกันเลื่อน
เดี๋ยวไปง่ายกล้อง
พันเขามาพันพัน
โอ้เนื้อ
ไปเนาะมามา
มาแล้วบ่มาแล้วบ่ผู้เฒ่าผู้เฒ่าไฟมาแล้วบ่
มาแล้วแห้งแล้วเราไฟมาแล้วบัดนี้แห้งแล้วบัดนี้
อยู่พี่เหน่งอ่ะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เอาพี่เหน่งไส้ผัก
อืมอร่อย
มาทางนี้
เนื้อเนื้อ
มาสู้กันเลย
เนื้ออืม
อร่อยเพิ่งมาอืมช่างพงปูเมื่อกี้เรียบร้อยแล้วครับ
บอกเริ่มแรกก็ยืนเปิดทางเยอะคนไรมาพี่
เสร็จไหมเมื่อกี้
แซ่บครับผม
เรียบร้อยแล้ว
ไปเลี่ยมคนในสองหมอเลย มาหนูอย่ามาเลี่ยมนี่
แอดใส่กับแอดใส่รถปล่อยกระโดดข้ามไปข้ามมา
พี่เหน่งเอาเนื้อนะพี่พี่เอาเลยอืม
เพราะอะไรทำไมถึงยืนยืนกินแล้วมันดีมันจะได้คืนแบบบ่ติดพุงนะกินได้เยอะขึ้นกว่าเดิมนะถ้ายืนกินนะ
อืม
มันไม่ติดพุงส่วนใหญ่ยูทูบส่วนใหญ่จะมี
จากนาทีจากยี่สิบเก้านาทีคอยบอกจะแล้วยังมางูได้สู้เลยมาเดี๋ยวนี้
ไปจะมัวเสียงดังเลยคอมเมนต์หายหมดเลย
แต่ว่ากลับมารุ่นมารุ่นยอดวิวเอา
มาคือได้กินไว้เถอะ
สู้บ่สู้ก็กินนะเอาก่อนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวผมกินผัก
สิบนาที
ไหนมาบอก
กินข้าวแล้วครับแจ๋ว
พี่เหน่งสายผัก
สายผัก กินของแล้วกัน
อืมเรียกตอนเรียกตอน
คืนนะ FC
นี่เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง
ช่วงนี้หมูแพงนะไม่ได้กินหมู
มันเจ็ดสิบสิบนาทีกันไป
ฮะ
สิบสิบนาทีกันไปได้บัดนี้
เอาให้เพิ่นเบิ่งเนี่ยเปรียบเทียบเวลานะ
เออ
มันเด่นมันเหรียญมันขึ้นหลายกว่ากันไง
สีมาเทีย
มันมีมันมีตัวหนึ่งสิบสามนาทียอดวิวสองแสนกว่าล่ะเออเนี่ยที่เป็นเงินไทยมันก็ได้สองสองพันกว่าเนาะ
นี่เป็นเคล็ดลับในวงหมูกระทะนะครับเรื่องนี้
เชิญเชิญเชิญ
ไม่เหรอมันอีกคลิปหนึง
ต้องอาซิปขึ้นมาปะเนี่ย
อีกคลิปหนึ่งมันแปดนาทีกว่ายอดวิวแปดหมื่นแต่มันได้เท่าตัวแล้วสี่พันกว่าเกือบห้าพัน
จะรูปอัดแปดให้อาซิปดี
ฮะ
น้องจ่าเอ็มสวัสดี
ก็แปดนั่นล่ะเอาไปถึงว่าแปดนาทีถึงแล้วแบบมันฟังมันกับยาวเลยว่ะเนี่ย
เจ้าเพิ่งมาเห็นนี่หว่า
สี่ห้าไปฮอดเซเนี่ย กินกินกิน
ก็ฉันเพิ่งเห็นนี่
พวกขานอาบน้ำ
อาบแล้วมันบ่ค่อยเย็น
มันเต็มไปหมดจะเห็นใครได้ล่ะเนี่ยนะ
ถ้าอยู่อาบแบบมันก็บ่ค่อยเย็น
นี่นี่อนุเคราะห์จากน้องจ่าเอ็มอีกแล้วเหรอพี่เองนะคะน้องขอทีนะคะ
เอาเลยครับ
ขอทีนะว่านั่น
ถือเลขถือเลข
น้องจ่าเอ็มถูกเลขเหรอ
งวดนี้ละ
ค่ะขอให้น้องจ่าเอ็มเฮงๆรวยๆด้วยจ้าว่าซ่า
สาธุสาธุ
จริงๆนะพูดจริง
งวดนี้เจ็ดเก้ามาเนี่ย
แล้วเจ็ดเก้าเหรอ
เลือกกุ้งไปมา
ใช่
ดีมากกว่าขนาดนกวันนี่เนาะ
บ้านเอฟเฟกต์นักร้องมา
อืมอยู่บ่นั่งอู้ตำดังเขาเลย
น้องเมย์ไปไหน
โอ้เมียตัดคลิปอยู่ครับ
อืม
เพิ่งกลับมาจากสกล
อืม
ไปซื้อของมา
อืมก็เพิ่งกลับจากสกลเหมือนกัน
เขาจะซอยอหย่างใส่บ้านนี่
พี่ก็เริ่มเรื่องกับน้ำมนต์
มันเป็นต้น
กระเทียมกระเทียม
กินข้าว
แม่นบ่กระเทียมขึ้นเขียวฮะ
กระเทียม
โอ้ยปานใดสิออกมาดิได้กิน
โลจะนั่งยาวอีดีเด้เดี๋ยวให้กินเลยเนาะ
บ่ล่ะ
ไม่ได้พันกับหยอกไปเรื่อยเลย
เขาเนี่ยเนี่ยเอาลูกเอามาในเพิ่นเขามื้อนั้น
บ่เพิ่นนั่งเว้าซื่อๆขนาดโล่งอยู่ได้เพิ่นก็บ่เข้า
เอาไอ้นี่อันนี้นี่
เอาเลยเอาเลยเอาเอาจุ๊บเอาเลย
กิน จนตะเกียบเหี่ยนมันแล้วยังมัว
กินแต่ผัก
ว่าพิจารณาหรอวะเฮาเนาะ
จังหวะ
อ้าวมีมีกองซอยเออเติมน้ำสามเทื่อแล้ว
รักมันเลยอ้วนจ้ะ
การกินเสร็จก็จบพอดี
น้ำมุท้ายด้วยแซ่บ
เรือเรือไว้ให้นั่น
น้ำนัวน้ำนัว
อันใดมันติดหม้อก็เรือไว้ให้เพื่อนล่างนี่เด้อ
เขาไม่กิน
เขามาแม่ลุงพันธุ์
ครับตามสบายเลยไอ้ผมเที่ยวไปเพราะมันนั่นน่ะ
เราหมูแล้วเขาที่บางไงจนเบิดไป
อยู่ไส
แม่นบ่
ครับ
เพิ่นกินวังแรงนี่เด้มันวังบางสี่หาโมง
ลุงพันธุ์ลง ซอยจุเอ้ยลุงพันธุ์ลงซอยจุ
เอาลุงมากินเลย
สดน้ำนัว
น้ำคนนะเยอะมั้ง
เป็นไง
โอ้โห
เหยียบอีกแล้ว เดี๋ยวจะให้
ไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จซะแล้วนะฮะ
ใต้นั่นนี่ใต้ใต้
สำเร็จนะคะ
อันนี้หนักกว่าเดิมเลยเนี่ย
แขนลุงไม่สำเร็จ
หนักสุด
แขนลุงใช้งานไม่ได้เลย
ซ้ำเขาไปขังไว้นะเก้าอี้
ถ้าอยู่ชายแดนเนี่ยเหยียบกับระเบิดนะเนี่ย ขาขาดด้วยเนี่ย
น้องก้าวน้อง
กระพูดกระพูดจะมันมาเบียดอุบัติอุบาย
หมายไว้แล้ว
ขันไว้ก็บ่เป็นขันมาดิ
เอานางเฝ้ามาดิ
แล้วเกี่ยว
ตอนนี้ช่างพงนั่งเฝ้าเลยนะครับ
ไหวเนาะ
เพราะว่าคนเหยียบไปห้าคนแล้วเมื่อกี้ผมนับ คนแรกคือต้นฮัก
อันนี้โคตร
ปล่อย
ว้า
โคตร
หน่อยเดียวมันมีมัน
อ๋อหุ่นเกียงแล้ว สุดยอด หาพี่เด้งไหม
เอาเลย
ขอบคุณมากๆนะคะ ยังไม่ได้แชร์เลยนะคะเนาะเดี๋ยวแชร์กันนู่นเอาอีกแล้วนู่นนี่
บ่มันจะ มากินกระเทียมมา
เออ
มันคือเขียวๆนะ
เทียมไง
ตอนนี้
เทียมจีนบ่
เทียมไงอืม
บ่าวนูนะครับสดคำนี้
ตรงนั้นมันไม่มีแสงนะ
คุยกระเทียมอย่างเดียว มันกรอบมัน
ตรงนี้เลยก็ได้นะคะ
อานุเป็นคนที่โดนโหวตเยอะที่สุดนะตอนนี้
นี่
โบดกระโบดคอยยืนหนึ่ง
นะ
อืมหมูทะสู่ตาย เสืองามเนาะวิลัม
มันหลอกขึ้นเบ้อ
เป็นดีสนุกสนุกจริงๆนะคะสนุกอะค่ะสนุกทุกวันนะคะ
ซื้อในช็อปเลยนะ
เพื่อนจ๋าฝาก
ซื้อสนามเขาเลย
สนามบ่
คุณกรองของเจ้า
อืมไอโมบาย
คุณสมหมาย
หกเก้าเก้า
กินเชื่อตัวเนอร์คุณเจตนาเจ้าเกลือก็กินหลายปีแล้วเจ้านะคะเนาะอ่าเจ้าไข่อุ่น.
จะมันจะปีวะเนี่ย ปีหาปีแล้ว